ครับผม
เรา มาแจกยิ้มยังไงบ้างคะ
ครับผมจริงวันนี้ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับผมต้องขอบคุณทางคอเกตมากที่เชิญผมไม่ได้เข้ามาร่วมงานครับผมแล้วก็ได้เปิดตัวพรีเซนเตอร์อย่างเป็นทางการด้วย
ความความชอบของเราที่มีต่อไอยู
จริงๆแล้วผมมีโอกาสได้ติดตามผลงานอยู่หลายเพลงมากแล้วก็ซีรีส์ด้วย ก็ซีรีส์ที่ดังๆที่ผมชอบก็คือซีรีส์เรื่อง Moon Lover ใช่ครับผมก็จำได้ว่าตอนนั้นที่ดูไปก็ตับเหมือนกันเพราะว่าซีรีส์ค่อนข้างแบบ กินใจประมาณหนึ่งครับผมใช่แล้วก็พูดถึงผลงานเพลงนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าเรื่องพลังเสียงหรือเรื่องการร้องเพลงนี่ก็คือแบบที่สุดเหมือนกันตัวแม่
อ่า
ครับ
ที่สำคัญคือเขามีรอยยิ้มแบบสดใส
ใช่ สดใสมากครับผม
เออ
สวยมากๆใช่ก็คอเกตเลือกถูกคนนะครับ
เออ ประทับใจอะไรรอยยิ้มของไอยูบ้าง
จริงๆแล้วผมรู้สึกว่ารอยยิ้มของยูก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะเพราะว่าเวลาที่เขาร้องเพลงหรือเวลาเขาแสดงซีรีส์เนี่ยเราก็จะได้เห็นเขายิ้มบ่อยๆใช่ครับแล้วพอเขาได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของเราผมรู้สึกว่าเหมาะสมมากๆ
อ่าแล้วรอยยิ้มของเราอะคะ
เอาจริงๆแล้วก็เสือเหมือนกันครับใช่เอาจริงๆนี่ถือว่าเป็นแบบสัมสื่อคนเดียวครั้งแรกของผมนะ
เออ เออ
ใช่ก็จะค่อนข้างตื่นเต้น แต่ถ้าพูดถึงรอยยิ้มก็
เออ เออ
เรียกเลยว่าแฟนคลับเข้ามา
เออ
รอยยิ้มของเรา
ใช่ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเพราะว่าเห็นว่ามาตั้งแต่เช้าเลยเพราะจริงๆแล้วถือว่าเริ่มตอนห้างเปิดแค่แป๊บเดียว
อ่า
ใช่ก็เมื่อกี้นี้ทางที่ที่ทีมงานเขาก็มาบอกว่าเออแฟนคลับรอห้างเปิดแล้วเขารีบวิ่งมารอเราเลยก็ต้องขอบคุณมากๆใช่
ประทับใจอีเวนต์นี้ยังไงกับเราบ้าง
ครับผมจริงๆแล้วคือถ้าพูดถึงคอเกตเนี่ยคือเราก็จะรู้จักคอเกตอยู่แล้วตั้งแต่เด็กคือด้วยความที่ที่บ้านผมก็ทุกคนได้ใช้หมด ใช่แล้วพอวันนี้เรามีโอกาสได้มาร่วมงานกับทางคอเกตก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติและดีใจมากๆใช่
การคือถ้าใช้ก็คือมีรอยยิ้มอย่างนี้เลย
ใช่ รอยยิ้มออร่า
ออร่าออใจเดี๋ยวเรายิ้มยิ้มแบบ
แจกแจกนิดนึงแจกนิดนึงอ่ะแจกให้ตกกับไอ้นี้หน่อยเนาะ
เอ อ เออ
เออ อ่ะ
โอเคฝากครับ
เอาฝากนิดนึงค่ะ
ครับครับผมก็ขอฝาก Colgate Optic White Purple นะผมแล้วก็พรีเซนเตอร์ ไอ ยู ด้วยนะ
อ่ะโอเคอ่ะปอนที่ขอนิดนึงเนาะมันเพิ่งจะจบแล้วเนาะรีวิว
ได้เลย ได้
outing นิดนึงเป็นยังไงบ้าง
ทำไมมันเกิดแต่ละปอนล่ะ
มันหนึ่งร้อยเหตุการณ์มาก
เกิดแต่กับผมเลย คือจริงๆแล้วผมเห็นว่าแฟนๆทุกคนอ่ะค่อนข้างตื่นเต้นกับกิจกรรม outing เนาะผมก็เห็นว่ามีคนอ่ะได้ลองทายกันแบบมาก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะแล้วแหละว่า outing น่าจะจัดวันนี้แน่เลยใช่แต่ว่าจริงๆแล้วพอไปก็สนุกมากๆจริงครับเกิดแต่กับผมที่ทุกคนได้เห็นครับ ก็คือ
เขาบอกเออหนึ่งหนึ่งวันพันเหตุการณ์จริงไหม
หนึ่งวันพันเหตุการณ์จริงครับผมก็คือเริ่มมาตอนแรกเลยตอนเช้าคือ รถผมอะออกช้าที่สุด ออกช้าที่สุดเพราะว่า พี่นิวมาสายพี่นิวรถติดพี่นิวรถติด
อ่ะ
ใช่ครับผมก็เลยทำให้แบบว่าเราได้ออกช้านิดนึงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับผมก็พอไปถึงก็มีกิจกรรมมากมายที่แบบได้ลองทำด้วยแบบเล่นกิจกรรมแบบเล่นเกมสนุกมากๆ
ส่วนใหญ่เห็นว่ามันมีเป็นแบบว่าคอนเทนต์เลยแหละ
ใช่ครับ
คนนั่งมอเตอร์ไซค์กันมาขึ้นรถหมดเลย
ใช่ครับใช่
คือมันยังไง
ด้วยความที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นวันธรรมดาและรถติดด้วย ผมรู้สึกว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือทีมงานทุกคนก็น่าจะตื่นเต้นแล้วก็อยากจะมา outing กับทุกคน
อ่า
ผมนี่มาแต่เช้าเลยเขานัดแปดโมงผมจำได้ผมมาตั้งแต่เจ็ดโมงสี่สิบห้าเพราะว่าตัวเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่จะได้แบบไป
เออ
outing
ย้อนไปเหตุการณ์ที่เกิดในละคร
แต่กับผมคือ เท่าที่ผมจำความได้คือผมไม่ได้ไปทะเลนานแล้ว
อ่า
อ่าคือเราก็มาทะเลทั้งทีเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำกิจกรรมทางน้ำอะไรอย่างเต็มที่
เออ
ทีนี้มันก็เกิดแต่กับผม คือเราเล่น banana boat ครับ คือตอนนั้นจำได้ว่าที่เล่นมีมีเอสมีภูวินมีโฟร์มีวิลเลียมแล้วก็มีนัท ใช่แต่ว่าคือเราก็เล่นแล้วก็สนุก
เออ
คือผมว่าผมก็รู้สึกว่าแบบเออเราเล่นแต่ว่าเราก็ต้องแบบต้องต้องปลอดภัยนะเราบอกเลยเพราะด้วยความที่เราเป็นคนแบบว่ายน้ำไม่ค่อยเป็น ใช่ทีนี้เล่น banana boat ก็เกิดแบบเกิดแต่กับผมไง ใช่โดน
ก็คือโดนเข้าหัวกีวี
โดนหัวโดนหัวโฟร์ คือที่ผมรู้ว่าเป็นหัวโฟร์เพราะว่ามันค่อนข้างเอกลักษณ์มากก็เป็นหัวโฟร์แน่นอน แล้วตอนที่ผมแบบหัวชนเสร็จโฟร์ก็บอกว่า เฮ้ยไม่รู้เหมือนโดนเท้าใครเลย
เออ
แต่ไม่ใช่เท้ากับปาก
ปากเออ
ปาก มันตอนนั้นเป็นยังไงบ้างหรือว่ามันแตกหรือว่า
ตอนนั้นคือมันก็ ตอนนั้นคือมันเจ็บก่อนตอนแรกเรากลัวอย่างเดียวเลยว่าฟันเราจะเป็นอะไรไหม
อ่
เออ
เพราะว่าจำเพราะเดี๋ยวเราจะต้องมีงาน
า
เออ
จับแล้ว
มาเช็คก่อนเลยละ
ใช่เช็คก่อนเลยแต่ว่าปากไม่เป็นไรสักพักนึงเริ่มรู้สึกแสบ
ชา
ใช่ด้วยความที่มันเป็นน้ำทะเลด้วยแหละแล้วมันเค็มเนี่ย
เออ
แล้วพอปากแผลแสบมากเลยแล้วมันก็ ค่อยๆบวมขึ้นเรื่อยๆบวมขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนที่เขาทำกิจกรรมกันตอนตอนกลางคืนผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเท่าไหร่เพราะว่า
ปากบวม
ตอนนั้นเนี่ยนั่งกับผู้จัดการอยู่ปากบวม
แต่ว่าเรียกว่าหายเร็วนะ
ถ่ายเร็วครับผมเพราะว่า เรามีถ่ายคุณพีต่อเลยเราก็เลยต้องรีบแบบรีบทายารีบกินยาให้มันให้มันหายที่สุด
สรุปทริปนี้ได้มากี่ได้มากี่รอย
ได้มาลอยหลักๆครับผมใช่แล้วก็มีเหตุการณ์นี้ก็คือ ขี่เจ็ตสกีแล้วก็แล้ว
เออ
อ่าเจตสกีอ่ะ
ก็ไหลลง คือมันเป็นจังหวะที่แบบค่อนข้างค่อนข้างตลกมากๆก็คือ ผมแบบไปไปกับภูวินใช่ไหมครับผมก็คือตอนนั้นมันจะมีพี่สกายกับพี่นานิที่เล่นเจ็ตสกีอยู่แล้วผมก็ซ้อนภูวิน ใช่ตอนนั้นก็คือแบบ เราเราพูดตรงๆเลยเราขี่เจ็ตสกีไม่เป็นเราเลยเลือกซ้อนดีกว่า
มันไม่เหมือนมาตรฐาน
มันไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์คือมันอะค่อนคือค่อนข้างขี่ยากกว่าเยอะครับ ใช่แล้วพอขี่ขี่อยู่ก็ภูวินบอกว่าจับแน่นๆนะจับแน่น
เออ
คือเขาขี่คือคือ
ๆภูวินใช่ครับคือจับแน่นๆนะผมก็บอกเออไม่เป็นไรจับอยู่จับอยู่ได้ได้ได้สักพักหนึ่งเร่งเครื่อง
อะไรไง
ว่าไหลอย่างที่เห็น แต่พอเป็นภาพผมว่าตลกตลก
เห็นเห็นภาพเลยไหม
เห็นว่าครับผมมันมันแบบมันไม่ได้แบบอย่างนี้แล้วลงมันคือแบบ
เออ เรียกว่าเป็นประสบการณ์
ประสบการณ์ประสบการณ์อะไรใหม่ๆก็เกิดจากผมจริง
แต่มันก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่บอกว่าว้าวมากกับแก๊งเซเลอร์มูน
ครับ
เออ
เซเลอร์มูนครับใช่
recap ยังไง
คือผมอะถามถามภูวินก่อนเลยว่าแบบเออแต่งเป็นอะไรวะอยากรู้เพราะว่าจริงแล้วเราก็คิดไม่ค่อยออกเพราะด้วยความที่มันมีเวลาค่อนข้างจำกัดเราไม่ค่อยได้มีเวลาแบบไปหา costume หาเสื้อภูวินบอกแค่ว่ารอดูเลยรับรอง
เขาไม่ได้เปิดเผยมาให้เรารู้ก่อนเลยใช่ไหม
ไม่เปิดครับไม่เปิดผมว่ารับรอง ง่ายแต่เป็นที่จดจำแน่นอน ใช่พอแบบปึ๊บพอเราแบบ เขาเรียกว่าอะไรเก็บของเสร็จปุ๊บกำลังจะไปเปลี่ยนเสื้อผมก็ถามว่า สรุปใส่เสื้ออะไรวะ เขาบอกว่ามาดู ผมก็เลยเห็นแล้วตอนแรกคือเป็นสตางค์กับโค้ชใส่ก่อนแล้วก็เป็นพี่มาร์คพี่มาร์คพาคินที่แต่งเป็นแบบ นักข่าวใช่ก็ผมก็โอ้โหแบบ
อาการ
เป็นคอนเทนต์ที่ผมว่าดีมากๆชอบใช่
เอออ่ะแล้วรีวิวรีวิวเซเลอร์มูนส้มหน่อย
ส้ม ก็เห็นแบบ
ถูกใจไหม
เอ๊ะ
อันดับแรกถูกใจก่อนไหม
ผมก็เห็นแฟนคลับหลายๆคนแบบถามหา
เออ
ว่าเออทำไมสไปเดอร์แมนไม่ไม่ถ่ายกับเซเลอร์มูนสีส้ม
เออ
อาจจะมีภาพครับแต่ว่าไม่ได้ลง
อ่า
อ๋อ
ใช่ครับ
เราจะได้เห็นไหมอ่ะจะได้เห็นไหม
อาจจะเป็นแบบในใน moment พิเศษเช่นแบบวันเกิดอะไรอย่างนี้
เก็บไว้ก่อนเหรอ
เก็บไว้ก่อน มีทั้งทีต้องมีแบบทีเดียว
เออคุณส้มไม่ถูกใจไหมคะ
ดีครับดีครับ
มีแต่คนชมว่าเขาสวย เออ มีแต่คนชมว่าเขาสวย
จริงๆแล้วอ่าครับมดผมว่าดูเท่นะดูเท่ ดูเท่แต่พอว่าใส่ชุดเซเลอร์มูนก็จะดูเป็นอีก feel หนึ่ง
เออ
ได้เลยผมว่าได้อยู่เลย
เป็น เป็นเซเลอร์มูนที่แข็งแกร่ง
เออ
แข็งแกร่งทั้งสามคนเลยก็สตาร์โค้ชแล้วก็ภูวินก็ถือว่า
เออ
ผมให้เลยได้เลยเอาดึงเลย
เพราะว่าถ้าถอดชุดออกมาคือร่างทองของเซเลอ
ใช่
ร่างทองจริงๆ
ร์มูนนี่คือจะตกใจเลยปะ
ตกใจเลยเป็นแบบ เท่เลย
ไม่ว่าจะเป็นเซเลอร์มูนที่แบบตัวแบบหนาเป็นพิเศษ
ตัวหนาพิเศษใช่ครับแต่ว่าแต่ผมเห็นว่าพอใส่ชุดเซเลอร์มูนแล้วก็ดูดีเหมือนกันครับดูดีเหมือนกัน
เออแต่หน้าเขาหวาน
หน้าหวานใช่ครับเขาใส่เสื้อผ้าได้ทุกแบบ
เออ
ขออัปเดตดีเนาะว่าตอนนี้เร่งคิวมากสำหรับคุณดี
คุณทีใช่ครับเอาจริงๆแล้วผมก็ตื่นเต้นไม่แพ้ทุกคนผมก็อยากจะให้คุณทีได้รีบ on เร็วๆนี้เหมือนกันเพราะว่า ก็จริงๆแล้วก่อนหน้านี้กำหนดการ on ของคุณทีจริงๆแล้วต้องมาเร็วกว่านี้แต่ว่าผมติดในเรื่องแบบธุรกิจการการเรียนแบบเราก็อยากจะจัดการเรื่องการเรียนให้มันแบบเข้าที่ก่อน ใช่ก็เลยแบบขอเขาว่าเออเราเราขอถ่ายเป็นแบบเป็นช่วงเป็นช่วงกรกฎาคมพอเราเห็นว่าเออแบบแฟนๆทุกคนแบบตั้งหน้าตั้งตารอคอยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่แบบเราต้องเร่งทุกวันนี้ก็ถ่ายแบบ อาทิตย์ละสี่วันเลยครับแบบพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบล่าสุด outing เพิ่งเสร็จก็ถ่ายต่อเลยไปถ่ายทะเลใช่ครับผม ก็อาจจะไม่ได้มีแบบภาพออกมาให้ได้ทุกคนเห็นได้เยอะมากแบบ spoil เพราะว่าผมรู้สึกว่า magic ของเรื่องคุณธีร์เนี่ยมันคือในเรื่องของ location costume แล้วก็ ที่พูด
อ่าแต่เรียกว่ามันใกล้ๆแล้วแหละ
จริงๆแล้วใกล้ใกล้มากปีนี้แน่นอนครับใช่ผมก็จริงๆปีนี้ก็เหลืออีกแค่ประมาณ
ในปีนี้ไหม
สี่เดือนก็ภายในสี่เดือนนี้ผมมั่นใจว่าทุกคนจะได้ดูแน่นอนแล้วก็อยากจะฝากคุณธีด้วยนะครับว่า ผมเชื่อว่าคือถ้าเกิดใครเจอแบบเรื่องแย่ๆในชีวิตมาหรือว่าเหนื่อยจากงานมาอะไรเงี้ย คุณธีช่วยได้
คือดูคุณดีแล้วยิ้มเลย
เออ
คือผมเล่นเองแล้วผมก็ผมก็ขำจริงๆแล้วอย่างภูวินเนี่ยเป็นคนที่ แบบสมาธิดีมากนะหลุดขำยากมากแต่ก็ยังมีแบบมีหลุดบ้างนิดๆหน่อยๆใช่เพราะว่าแบบ คือคำพูดของคุณทีแบบแต่ละคำพูดผมก็ถือว่าเออ คนนี้สุดเหมือนกันใช่
สุดท้ายฝากซีรีส์แบบคุณพีนิดนึง
เอาแบบคุณทีเลย
เอาแบบคุณพีเลย
ฝากเลย
ก็อยากจะขอฝากซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์ให้กับทุกคนด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องราวของพวกเราแล้วก็จะได้ติดตามกันใน
นี่คือคุณที
โอเค
นี่คือคุณ
ประมาณนี้ inner แบบว่า
โอ